ป่าไม้สร้างชีวิต ที่นี่หมู่บ้านแม่โถ อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ นี่คือผลผลิตของพวกเรา แต่กว่าจะถึงวันนี้ ทุกสิ่งของที่นี่บอกเล่าเรื่องราวของหมู่บ้านแห่งนี้ โครงการที่พ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราสร้างให้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ตามมาทางนี้ได้เลย ภายหลังจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 เสด็จแปรพระราชฐานมาพักที่ตำหนักภูพิงราชนิเวศอยู่หลายครั้ง ทรงทอดพระเนตรพื้นที่ป่าบนที่สูงถูกทำลาย เป็นผลมาจากการทำไร่เลื่อนลอย ทำลายป่าไม้ และทำลายระบบน้ำในธรรมชาติ ดังนั้น พระองค์ทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการหลวงพัฒนาชาวเขาหมู่บ้านแม่โถ ตำบลบ่อสลี อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อมุ่งมั่นในการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ อนุรักษ์ป่าต้นน้ำ ส่งเสริมให้ปลูกพืชเศรษฐกิจที่เหมาะสมกับภูมิประเทศ
เราจะเน้นวัตถุประสงค์อยู่ 3 เรื่องนะครับ ก็เรื่องการใช้สารเคมีครับ 2 อนุรักษ์ธรรมชาติครับ แล้วอันที่ 3 คือเรื่องรายได้ครับ คือเราจะอาจจะทำแปลงคล้ายๆแบบแปลงสาธิตกับแปลงตัวอย่างครับ ให้เกษตรกรมาเรียนรู้หรือว่ามามีส่วนร่วมว่าอันนี้ทำแล้วมันเป็นเกิดประโยชน์ยังไงว่ามีรายได้ยังไง และที่สำคัญคืออนุรักษ์เรื่องพวกต้นน้ำครับ เพราะเขาต้องเห็นความสำคัญของต้นน้ำ
ที่นี่ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวเขาเผ่าม้งและกะเหรี่ยง ซึ่งอาชีพดั้งเดิมจะปลูกฝิ่นและทำไร่เลื่อนลอย เนื่องจากขาดความรู้และยังไม่เข้าใจเรื่องผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2539 ทางสถานีโครงการหลวงแม่โถจัดตั้งขึ้น ตามแนวนโยบายส่งเสริมอาชีพเกษตรกรแผนใหม่ เพื่อทดแทนการปลูกฝิ่นและลดการใช้สารเคมีในกะหล่ำปลี และด้วยหมู่บ้านแม่โถสูงจากระดับน้ำทะเล 1,200 เมตร จึงเหมาะกับการปลูกผักเมืองหนาวได้อย่างมีประสิทธิภาพ
แต่ก่อนเราก็เยียะไฮ่ไปเลยไปปลูกผักปลูกไม้มันก็เสี่ยงราคาเนาะบางที ลงทุนไปเราก็บ่ได้คืนเนี่ย แต่เราทำมาทำของโครงการหลวง ถือว่าบ่มีขาดทุนเราก็ได้ไปเรื่อยๆ มันก็จะมี baby cos ฮ่องเต้คะน้าฮ่องกงคะน้าปาล์มแล้วก็ผักกาดขาว
ดูพี่น้องเขาทำแล้วก็ ดูว่า อยู่ได้นะครับ เลยสนใจเลยพี่มาอยู่กับโครงการหลวง โครงการหลวงบอกว่าถ้าปลูกรายได้รายเดือนนี่ก็ต้องอยู่ปลูกอยู่กับผัก ถ้าเป็นรายปีนี่ก็อยู่กับไม้ผล เราต้องปลูกผสมผสานกัน ดีค่ะ ดีขนาดเลยแล้วทุกวันนี้ มีกินมีใช้ครับ
ปัจจุบัน พืชผลทางการเกษตรในพื้นที่สูงสามารถเข้าถึงตลาดได้ง่ายยิ่งขึ้น โดยเส้นทางคมนาคมที่สะดวกในการขนส่งสินค้า อีกทั้งทางโครงการยังมุ่งเน้นการส่งเสริมการปลูกผักในโรงเรือน ซึ่งดูแลง่ายและยังช่วยลดการใช้พื้นที่ในการปลูก พร้อมทั้งยังสามารถควบคุมผลผลิตให้ได้มาตรฐาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการควบคุมเรื่องการใช้สารเคมี ตลอดจนการควบคุมปริมาณการผลิต ภายใต้แนวคิดของการดำเนินชีวิตที่พึ่งพิงกัน ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ แบบพึ่งพา พอเพียง พอใช้ นับว่าสถานีพัฒนาโครงการหลวงหมู่บ้านแม่โถ จึงเป็นอีกหนึ่งศูนย์การเรียนรู้การปลูกผักแบบประณีตภายใต้โรงเรือน โดยไม่ทำลายผืนป่า และมุ่งมั่นให้ชาวบ้านมีรายได้ตลอดทั้งปี
ก็ภูมิใจมากนะครับ ที่ยังมีโครงการหลวงมาช่วย ถ้ามันมีโครงการหลวงมาช่วยก็คือ อาจจะเหมือนกับอดีตที่ผ่านมาก็บ่ฮู้นะครับ
ถ้าซัวมันมี <laughs> พระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเขาก็คงจะมามีรายได้อย่างนักเอียค่ะ ตั้งแต่มีโครงการหลวงเข้ามา ก็ปลูกผักอย่างก็คือได้เงินนักหน่อยอะค่ะ ปออยู่ปอกินแล้วค่ะ
พ่อสอนว่าปลูกทุกอย่างที่กินได้กินทุกอย่างที่เราปลูกได้พี่น้องซื้อกี่เขาก็มั่นใจฮักนักที่สุดแล้วแล้วก็เราเป็นคนดีที่สุดของพ่อคนหนึ่งก็พอแล้วเนาะ